วันนี้แจ็คจะมาทำกระดูกอ่อนคั่วสมุนไพรวิธีทำง่ายๆนะครับทำออกมาแล้วหน้าตาน่าทานแบบนี้เลยครับใครจะทำทานเป็นกับข้าวหรือเป็นกับแกล้มก็ได้นะครับพร้อมแล้วไปเริ่มทำกันได้เลยแจ็คใช้เป็นกระดูกซี่โครงหมูอ่อนนะครับน้ำหนักครึ่งกิโลกรัมล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วแล้วให้เราหั่นเป็นชิ้นๆนะครับไม่ต้องใหญ่มากหั่นบางๆได้เลยครับ แล้วให้เรานำตะไคร้สี่ต้นมาซอยรอไว้ก่อน หอมแดงแจ็คใช้แปดหัวครับอันนี้ก็ซอยรอไว้ก่อนนะ อันนี้ใบมะกรูดครับแจ็คใช้หกใบ นำมาม้วนแล้วก็ซอยรอไว้ก่อนครับ ทีนี้ให้เราเตรียมครกมาใส่กระเทียมไทยลงไปสองช้อนโต๊ะตามด้วยพริกแห้งเม็ดเล็กสิบห้าเม็ดโขลกให้เข้ากันได้เลยครับขั้นตอนนี้โขลกหยาบๆนะครับไม่ต้องโขลกละเอียด นี่ครับแค่นี้ก็พอ ทีนี้ให้เราตั้งกระทะได้เลยครับใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยรอให้น้ำมันร้อนพอน้ำมันร้อนแล้วใส่พริกกระเทียมที่เราโขลกไว้ลงไปผัดให้มีกลิ่นหอมเลยนะครับขั้นตอนนี้ใช้ไฟกลาง พอมีกลิ่นหอมขึ้นมาแล้วใส่กระดูกหมูอ่อนที่เราหั่นไว้ลงไปครับแล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันให้หมูสุกขาว พอหมูสุกขาวแบบนี้แล้วปรุงรสได้เลยครับใส่ซอสหอยนางรมลงไปสองช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ อันนี้น้ำตาลทรายครับใส่ลงไปหนึ่งช้อนชา และตามด้วยผงปรุงรสหนึ่งช้อนชา อันนี้ผงชูรสครับใส่เล็กน้อยตามชอบ แล้วก็ผัดผัดคั่วคั่วให้เข้ากันรอบนี้ให้หมูสุกเลยนะครับ ให้เราคั่วไปเรื่อยๆจนกว่าหมูจะสุกดี ตอนนี้หมูสุกดีแล้วนะครับนี่สีสันน่าทานใส่เครื่องสมุนไพรที่เราหั่นไว้ลงไปได้เลยครับ ใส่ลงไปหมดเลยนะ ส่วนอันนี้พริกขี้หนูครับใส่ตามชอบเป็นลูกโดด แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันให้เครื่องสมุนไพรส่งกลิ่นหอมขึ้นมาครับ นี่คลุกเคล้าไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ส่งกลิ่นหอมดีแล้วนะครับเสร็จเรียบร้อยปิดแก๊สได้เลยนะครับเป็นไงครับหน้าตาน่าทานมากๆกลิ่นนี่หอมมากๆเลยนะครับ ตักใส่จานได้เลยใครจะทานเป็นกับข้าวหรือเป็นกับแกล้มก็ได้รสชาติเนี่ยอร่อยมากได้เครื่องสมุนไพรเต็มๆเลยครับทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ